สวัสดีค่ะ ช่องพี่พิม สตอรี่นะคะ มีเช้านี้มีข้าวกับขนมนะคะ ขนมเปี๊ยะ3 ลูกนะคะ น้องทำเองนะคะ เป็นน้องสาวมาแขวนไว้ค่ะ ขออนุโมทนาบุญในที่กับข้าวที่เอามาแขวนไว้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ ช่องพี่พิม สตอรี่นะคะ กุหลาบก็จะบานแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะช่อนี้ อ๋อ ยังมีตูมอีก1ดอกนี่ค่ะ ก็บานหมดแล้วนะคะ ก็ ไม้ดอกไม้ประดับที่เราปลูกเองก็จะ นำความสดชื่นมาให้นะคะ อันนี้ก็คือม่วงอ่อนนี่ค่ะ ที่เคยแนะนำไป อันนี้ม่วงอ่อนๆนะคะ เขาไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ใบจะเป็นสีเหลืองๆ ต้องบำรุง ดอกจะเล็กนี่ค่ะ นี่ดอกตูมนะคะ <coughs> น้องเอาแกงมาแขวนไว้ ยังอยู่ในบ้านยังไม่ได้ออกมาค่ะ เมื่อวานก็ทำงาน แล้วเหนื่อยนะคะ กลับเย็นก็เหนื่อย ตื่นสายนิดนึง ก็ยังไม่ได้ออกมา เอามาแขวนไว้ตรงนี้ค่ะ เขาไปทำบุญ ก่อนไปทำบุญเขาก็เอาแกงมาแขวนไว้ให้ เอาแขวนไว้ให้ ดอกไม้เทียมนะคะ เอาแกงมาแขวนไว้ให้ ขอให้รุ่งเรืองร่ำรวย มีสุขภาพดี เจริญเจริญค่ะ คนให้ก็มีความสุขนะคะ มีความสุขก่อน การสละ การให้ทาน การใส่บาตรทำบุญกับพระนะคะ หรือแม้แต่ สิ่งของข้าวแกงขนมที่เอามา ให้กับ ผู้อื่นก็เป็นการสละนะคะ เป็นการสละการให้ทาน ขจัดความตระหนี่ขี้เหนียว อันนี้ก็ขึ้นมาพัน ไอ้ดอก ชบานะคะ ดอกชบาดอกใหญ่สีเหลือง แต่นี่เป็น <coughs> มะระเล็กนะคะ มะระเล็ก ออกดอกเต็มเลย ถ้าอย่างเงี้ยเราก็คงจะได้เห็นได้กินนะคะ ถ้าเขาอยู่ในป่านี่มันจะ หายาก นี่ก็ชบา เดี๋ยวต้องเปลี่ยนดินให้เขาค่ะ ดินแห้ง แล้วก็เขาเป็นเพลี้ยนะคะเนี่ย ชบาสีเหลืองดอกใหญ่ วันที่รอคอยก็มาถึงนะคะ คือฟักทองค่ะ ฟักทองค่ะ อันนี้ผงชูรสต้นผงชูรสนะคะคะน้ามาเป็นกัน อันนี้ก็ยอดฟักทองค่ะนี่ค่ะ วันที่รอคอยนะคะ เนี่ยมาแล้วค่ะ ดอกใหญ่ๆนะคะ เนี่ย ตูมๆนี่ค่ะ ดอกใหญ่นะคะ ดอกใหญ่ สวยงามเลยอะ จะได้กินลูกหรือไม่ได้กินก็แต่ว่าเป็นความสุขนะคะ กับผลที่เราได้รับมา เริ่มแรกที่เขา เลื้อย ระวังรถนะลูก เขาเลื้อยมา อันนี้เด็ดยอดไปเนี่ย เพราะว่าเจ็ดช่อแล้วให้เด็ดนะคะ นี่ก็เขาก็เลยนี่ออกดอกตูมๆแล้ว นี่หลายดอกเลยดอกตูมๆจะมีทุกกิ่งโอ้นี่ค่ะนี่ ค่ะ ดอกตูมๆดอกใหญ่มากเลยค่ะ สวย ทองดอกใหญ่มากเลย ต้องเอามูลขี้ควายขี้งัวมาโรยแล้วค่ะ นี่เราปลูกไว้ตรงโรยไว้ตรงนี้ มันจะเป็นดินหน่อยค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นดินนะคะ เนี่ย เอาดินมากองไว้ ตอนนี้เขาทำถนนนะคะ ไอ้ฝาโอ่งผุๆเอามาทับดินไว้ค่ะ ก็หว่านไว้ ตรงดินนะคะ เอามะม่วงเม็ดมะม่วงโยนไว้ก็ขึ้นแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวต้องถอน ออกนะ เดี๋ยวรากลงลึกปลูกตรงนี้ไม่ได้ อันนี้พุดดอกใหญ่นะคะ แต่ไม่หอมดอกไม่ใหญ่มากค่ะ เป็นพุ่มนะคะ ออกดอกอะไรเนี่ยชำกิ่งไว้ค่ะ ทุกท่าน ชำกิ่งไว้ <coughs> เดินขึ้นถนนค่ะ ตื่นเช้ามา มาดูดอกฟักทองสดชื่นจริงๆ เราทำอะไรปลูกอะไรหรือทำอะไรแล้วมันได้ผลตอบแทนมาก็เป็นความสุขเล็กๆนะคะ เป็นความสุขเล็กๆที่เรา ได้รับนะคะ ปลูกเองได้เองนะคะ เจ้าสามสีก็ตามขึ้นมา เมื่อคืนก็มาถ่ายดอก พุ่มนั้นดอกเยอะเลย รถผ่านเยอะเหมือนกันนะ เขาก็เริ่มทำงานกันนะคะ เขาเริ่มทำงานกันค่ะ เริ่มทำงานกันนะคะ รถลาวิ่งฝักไขว่เหมือนกัน นี่แพงพวยนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ก็ขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกันนะคะ ในวันหยุดยาวนะคะ ได้ไปทำบุญหรือเดินทาง ไปเยี่ยมญาติหรือไปไหนต่อไหนก็ขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ